If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
คะแนนความสามารถเด็กปืน ชินเชนโก้ทำพลาดเสียวท้ายเกม ทีมปืนใหญ่ ยึดจ่าฝูงต่อเนื่อง เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตัน สองต่อหนึ่ง ผู้ทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ บูคโยซาก้า นาทีที่ เจ็ด คนแอสซิสโทมิยาสุ สองต่อศูนย์ มาตินโอเดกาดนาทีที่ สิบสาม คนแอสซิสชินเชนโก้ สองต่อหนึ่ง คุนย่า นาทีที่ แปดสิบหก คนแอสซิสเซเมโด หกจุดห้า คะแนน ดาบิดรายากว่าจะได้เซฟก็เป็นช่วงต้นครึ่งหลัง ที่ป้องกันลูกยิงของคุนย่า และจังหวะอื่นถือว่าเขาทำได้ดีมาก ทั้งการออกมาตัดบอล แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้คลีนชีทในวันนี้ หกจุดห้า คะแนน วิลเลียมซาลิบา เจอใบเหลืองแรกของฤดูกาลจนได้ เมื่อเขาไปตัดฟาวล์ตรงกลางสนาม และภาพรวมของซาลิบายังทำได้ดีตามมาตรฐานของตัวเอง กว่าจะมาโดนกดดันก็เป็นช่วงท้ายแล้ว หลังจากที่โดนยิง หนึ่งต่อสอง หกจุดห้า คะแนน กาเบรียล เขามีจังหวะที่ต้องดวล หรือชิงเหลี่ยมกับกองหน้าของหมาป่า และกาเบรียล เอาชนะได้อยู่ตลอด ในช่วงท้ายของครึ่งแรก มีจังหวะป้องกันสวยๆ ก่อนที่คุนย่าจะเลี่ยงเข้าเขตโทษ เจ็ด คะแนน โทมิยาสุ เขายังคงรักษาตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริง เอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้เบนไวท์จะหายเจ็บกลับมาแล้ว และนัดที่แล้วทำไปสองแอสซิสต์ในวันนี้เขาทำเพิ่มได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ในจังหวะที่จ่ายบอลเร็วให้กับซาก้าได้หลุดเข้าไปยิง ส่วนเกมรับยังทำได้ยอดเยี่ยม แต่ในช่วงท้ายเกมเขามีปัญหาบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวอีกแล้ว ยังเป็นปัญหาของเขาในเรื่องสภาพร่างกาย หก คะแนนชินเชนโก้ในจังหวะเข้าทำประตูที่สองเป็นชินเชนโก้วิ่งสอดได้สวยมาก ก่อนจะจ่ายตัดหลังกลับมาให้โอเดกาดได้ยิง ในช่วงที่ผ่านมาการเล่นเกมรับและสมาธิดีมาก แต่ในวันนี้ชินเชนโก้ผิดพลาดจนเสียประตู ในช่วงครึ่งแรกก็ส่งสัญญาณ สองถึงสาม จังหวะที่เขาไปพลาดง่ายๆ ก่อนจะมาโดนลงโทษในช่วงท้ายเกมที่เขาไปเมอ และเจอฉกบอลในเขตโทษของตัวเอง แล้วทำให้ทีมต้องกดดันในช่วงท้ายเกม เจ็ด คะแนนดิแคมไรท์มาตรฐานการเล่นและฟอร์มของดิแคมไรท์มีความสม่ำเสมอมาก เก็บบอลจังหวะสองได้ตลอด และเวลาเพื่อนฝากบอลมาให้ไว้ใจได้เลยว่า เขาเสียบอลยาก แต่ดิแคมไรท์ถ้าเพิ่มมิติการยิงไกลจะดีมาก เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถยิงไกลได้อยู่ตลอด หกจุดห้า คะแนน เลอันโดทอสซา เขาได้สลับออกสตาร์ตตัวจริงแทนที่ของไคที่ได้ลงสนามในช่วงกลางสัปดาห์ และเป็นอีกครั้งที่ทอสซาขยับมาเล่นเป็นกองกลางเบอร์แปด ถือว่าเขามีส่วนร่วมกับการขึ้นเกมของทีมอยู่พอสมควร และช่วยบีบพื้นที่แดนบนได้ดี ในจังหวะลุ้นประตูมีจังหวะได้หลุดไปสองครั้ง แต่ทอสซายิงไปติดเซฟทั้งสองหน แปด คะแนนกัปตันทีมมาตินโอเดกาดเขาทำประตูเป็นเกมที่สองติดต่อกัน เป็นลูกเก่งของเขาในการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง และยิงจังหวะเดียวอย่างเด็ดขาด และในเกมนี้โอเดกาดได้บอลค่อนข้างมาก และมีจังหวะให้บอลสวยๆอยู่หลายครั้ง แต่มีหลายครั้งเช่นกันที่ทำได้ดีกว่านี้ได้ เจ็ดคะแนนกาเบรียลมาติเนลลี่เขามีจังหวะกระชากลากเลื้อยและมีจังหวะใกล้เคียงกับการทำประตูได้แต่ลูกยิงไปชนเสาและเด้งออกมาแถมยังโชว์ความขยันไปช่วยซ้อนจังหวะที่ชินเชนโก้ทำพลาด ส่วนในช่วงครึ่งหลังเขาเอาชนะในการดวลกับเซเมโดไม่ค่อยได้ เจ็ดจุดห้า คะแนนบุคโยซาก้าหลุดเข้าไปทำประตูผ่านตัวผู้รักษาประตูของทีมหมาป่าให้ทีมนำหนึ่งต่อศูนย์เป็นประตูที่เร็วที่สุดในลีกในปีนี้ของทีมเลย และจังหวะการเลี้ยงบอลจี้กดดันแนวรับของทีมหมาป่าได้ตลอดแม้ยังเจอเข้าประกบสองคนแต่ยังเอาซาก้าไม่ค่อยอยู่ เจ็ดคะแนนกาเบรียลเจซุสสองประตูในครึ่งเวลาแรกต้องให้เครดิตกับกาเบรียลเจซุสที่มีส่วนร่วมในการทำทางและในท้ายครึ่งแรกมีโอกาสได้หลุดไปยิงแต่ยิงเบาเหลือเกินในเกมลีกเขายังทำได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นต่างจากฟอร์มการยิงประตูในเกมแชมเปี้ยนลีก ตัวสำรองหกคะแนนเอ็นเคเทียนาทีที่หกสิบเจ็ดแทนเคซุสเขาได้โอกาสทองได้หลุดเดี่ยวจะทำให้ทีมหนีห่างสามต่อหนึ่งแต่เอ็นเคเทียดันยิงไปชนเสาเขาลงสนามในช่วงยี่สิบกว่านาทีแต่เอ็นเคเทียพักบอลได้ค่อนข้างน้อยมีผลกระทบกับทีมน้อยไปหน่อย หกคะแนนไคฮาเวิร์ดนาทีที่เจ็ดสิบหกแทนมาติเนลลี่ หกคะแนนเบนไว้นาทีที่เจ็ดสิบเก้าแทนโทมิยาสุ ไม่มีคะแนนจอจินโยนาทีที่เก้าสิบบวกสามแทนโอเดกาด ไม่มีคะแนนยาคุบคิวิออนาทีที่เก้าสิบบวกสามแทนซาก้า ปืนใหญ่รู้สึกมั่นใจจับเบนไว้ยืดสัญญาใหม่ได้อีกรายปืนใหญ่แสดงความหวังอย่างเต็มที่ในการจับเบนไว้กองหลังคนสำคัญขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกคนปืนใหญ่กำลังเจรจากับกองหลังรายนี้ซึ่งมีความคืบหน้าไปด้วยดีโดยนำไปสู่การมองโลกในแง่ดีว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกันได้ในที่สุด สำหรับเบนไว้อยู่ในฟอร์มที่ดีกับปืนใหญ่ตั้งแต่ที่สโมสรทุ่มเงินห้าสิบล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาเขามาจากไบรตันเมื่อตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อตกลงปัจจุบันของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก แต่ทีมปืนใหญ่ได้เริ่มการเจรจาแล้วเพื่อมอบเป็นรางวัลให้แก่เขาสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาสโมสรได้พยายามผลักดันเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับเหล่านักเตะแกนหลัก โดยสตาร์ของปืนใหญ่อย่างบูคโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่และวิลเลียมซาลิบาได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วและเบนไว้ย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่โดยการเล่นตำแหน่งกองหลังตัวกลางและเล่นได้อย่างแข็งแกร่งกับไบรตันและมิเกลอาเตต้าใช้งานเขาในพื้นที่นั้นในช่วงแรก หลังจากนั้นผู้จัดการทีมชาติสเปนปรับเปลี่ยนให้เบนไว้มายืนเป็นแบ็คขวาในฤดูกาลที่แล้วหลังการกลับมาร่วมทีมของวิลเลียมซาลิบาและเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการรับบทบาทนั้น มิเกลอาเตต้าออกมาชื่นชมทอสซาเป็นหนึ่งในการซื้อตัวที่ดีที่สุดของปืนใหญ่ มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมาชื่นชมเลอันโดทอสซาตัวรุกทีมชาติเบลเยียม เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของปืนใหญ่ในยุคการทำทีมของตน เมื่อนักเตะเข้ามาร่วมทีมและสร้างผลงานได้อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะถูกใช้งานในตำแหน่งไหนก็ตาม มิเกลอาเตต้ากล่าวถึงทอสซาผมไม่ใช่ที่ปรึกษาด้านการเงินหรือนักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจจากไหน แต่เขาเป็นยอดนักเตะระดับสุดคุ้มค่าที่มีพรสวรรค์สูง เฉลียวฉลาดในการเล่นด้วยแนวทางที่เราต้องการเล่น เขาเข้ากับทีมของเราได้ดีมาก มันคือเหตุผลหลักในการเซ็นสัญญากับเขามาร่วมทีม เขาผ่านประสบการณ์ในลีกแห่งนี้มาแล้ว และเขามาที่นี่เพื่อทำในสิ่งที่เขาทำมาแล้ว และในเดือนมกราคม เราต้องเจอกับหลายปัญหาในแนวรุก และเขาสามารถตอบโจทย์ที่เราต้องการได้ในแนวทางที่ยอดเยี่ยม เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาสามารถทำแบบนั้นได้สำหรับก่อนหน้าเกมกับลอง เขาถูกจับลงสนามในหลากหลายตำแหน่งของช่วงฤดูกาลนี้ ทั้งริมเส้นสองฝั่งและหน้าเป้า ซึ่งทำผลงานได้ดีทั้งสิ้น โดยการกดไปแล้ว หก ประตูจากการลงสนาม สิบห้า นัด สำหรับทอสซาย้ายมาจากทีมไบรตันในตลาดหน้าหนาว สองพันยี่สิบสาม ด้วยราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ บวกส่วนเสริมอีก เจ็ด ล้านปอนด์ ไคเปิดใจครั้งแรก ทำไมถึงอำลาทีมเชลซีก่อนย้ายซบปืนใหญ่ ไคฮาวเวิร์ดออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงการตัดสินใจของเขาในการย้ายออกจากทีมเชลซีเพื่อเข้ามาร่วมทีมปืนใหญ่ เมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา ผมคิดว่าทุกอย่างจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว ไคกล่าวเปิดใจ และในตอนนั้นน่าจะเป็นวันหยุดของผมด้วย เราได้พูดคุยกับคนจากปืนใหญ่ และมันเป็นโอกาสที่จะทำแบบนั้น เราก็เลยลงมือเลย กระบวนการทั้งหมดมันเป็นไปได้ด้วยดี และผมได้คุยกับเอดูและกับผู้จัดการทีมด้วย การพูดคุยทั้งหมดมันยอดเยี่ยมมาก และพวกเขาให้ความรู้สึกที่ดีแก่ผม เพราะแบบนั้น ผมแค่อยากทำมันให้เร็วที่สุด และในบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นเร็วมาก ดาวเตะทีมชาติเยอรมันถูกคาดหวังไว้สูงมาก ในตอนย้ายจากทีมห้างยา เขามาร่วมทีมเชลซีในปี สองพันยี่สิบ แม้จะยิงประตูชัยในรอบชิงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตัวเขากลับเจอเสียงวิจารณ์มากมาย ก่อนที่สุดท้ายจะตัดสินใจย้ายเขามาร่วมทีมปืนใหญ่ ด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์